ตัวโม่งหมาย เจ เค พ่อมึงอ่ะ เกลียดคำนี้เพไกตีนนี่ตัวโม่งพ่อมึงเลย ฮะ น่า
มีใครล็อกผู้ต้องหาอะไรเข้ามาปะหัวสีฟ้า
ตอสพวกมันนั่นนะพี่ตอส
ไหน
เนี่ย
ใจเอ๋ ล่วง ล่วงสอง
ผมไปเลยไปเลยไปเลย
เอาดิ
กูหลุดนะกูหลุดนะแถวพับนะ แถวพับแถวพับ
กูหลุดแถวแถวใกล้ๆนี่เลย
โง่
โอ
โง่
้
มันตายสองนะมันตายสองนะ
โอ้ยเอาเพื่อนหลุดอีกแล้ว โอ้ คุยเอ้ยไอเวทไม่น่าลงมาเลย มียอดอีกแล้ว
นี่เข้ามา เข้ามาฟรีจัดอะมึงอะ ตอบ
ได้ ได้นี่บัฟบัฟย้อนหลังแล้วมึง ไอ้นี่ฟรีขับได้ กูไม่ยอมกูไม่ยอม ได้มันเอากับกูอย่างนี้มันเล่นกับกูแบบนี้มันเอากับกูแบบนี้ ได้คือมึงอยากเอากับกูใช่ไหมลูกอีเวนด้วย โอเค
ผมชุบเลยนะไม่มีคู่กรณี
ตกแมปตายโทษครับ
อ่า หกหกสามสองครับ
เรียกอะไรนะครับหมอ
หกสามอ้าวชุบเองใช่ไหม
อันนี้ชุบเอง
โอเคครับหกสามสองครับ
ผมครับ
พันห้าครับพันห้า
น้องว่าไงอะเลขอะไรนะ
หกสามสองครับ
มามาใกล้ๆได้ไหมครับ
ขอ
ครับ
ขออนุญาตถามได้ไหมคะ
ครับ
ตรงปั๊มจีเก่ามีใครนะคะ
ขอบคุณครับพี่ชายใหญ่
โอ้ยเฮ้ยครับผม ขอขอขอโทษน้องขอโทษครับ
พี่ตอสผมบอกแล้วว่าไม่ต้องชุบ พี่ไหวพี่วัดไปเลยถ้าพี่ตีผมตายพี่วัดไปเลยโอเคไหมหลังจากเนี้ย
ได้ทำไมพี่
ไม่ต้องชุบ
พี่ติดชุบไงมันติดที่นู่นอะเวลาตายมันชุบ
อะไรพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ
แม่งทำไมตัวแม่งแม่งยืนอีกแล้ววะ
อย่างน้อย มันมันห้าวิท้ายไงพี่
ต้องกดปั๊มยาไม่ไม่ไม่ใช่เวลาชุบอะมันชอบยืน
เวลาหลอดขึ้นอ่ะมันจะยืนพี่เวลาหลอดหลอดหลอดขึ้นอ่ะหลอดชุบอ่ะ แต่หลังจากนี้ <laughs> พี่เล่นเลยนะโอเคป่ะผมเอออย่างน้อยพี่ก็ได้สู้พี่ชายอย่างนี้มันมันไม่ได้สู้
มันอุ้มไม่ได้เนาะลืมไปที่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พี่มันชุบแบบกับพื้นเลยอะต้องตรงนั้นเลยอะ
ข่วย ตัวชุบ เจ เค พ่อมึงอะมาปุ๊บเอากูร่อนอีกแล้ว อะไรวะ มาปุ๊บแม่งมีปัญหา โอ้ แม่งมีแต่ปัญหามาปุ๊บแม่งแม่งไม่ลำแม่งไม่ไม่เห็นเหมือนพวกแชทลุงหรือว่าแชท ไอ้พวกไอ้หมึกหรือว่าแชทใครแม่งลำกูอย่างเดียวกูเป็นกับพวกมึงวะเนี่ย ลำหาพ่อมึงเนี่ยลำเนี่ยลำเนี่ย มึงเก่งมากมึงมาเล่นเองมาอีเวนเนอ
เอานะเอานะพี่ต๊อดเอานะ
โอเคน้อง
ต๊อดเอานะ
ไฟตำรวจเหรอ
ใช่
ได้น้อง พี่ขอเชิด กูก็มีหน้าที่แค่ไฟตำรวจนี่แหละ
โอ้โหเพื่อนเรากลืน
สวยน้อง ขออนุญาตเปลี่ยนไม้เป็นมีดปิดปิดปิดตัวชิฟ
ต๊อดปิดตัวชุบพี่ชายพี่ต๊อด
อี
โมอีโมอีโมตัวปั๊มอ่ะ ช่วยเบนแล้วช่วยเบนแล้วช่วยเบนแล้ว
พี่ต๊อดสวยพี่ต๊อดปิดตัวชุบพี่ชาย ผมคัดสนับให้ผมคัดสนับให้พี่ต๊อด
เฮ้ยเบา
พี่ต๊อด
หลุดไหมหลุดไหมพี่แก๊ป
พี่หาแล้วพี่หาแล้ว
กักมาบ้าน
ชุบเพื่อนหน่อยกลางตลอดได้ชุบเพื่อนกันหน่อย
ไหวไหวไหวตำรวจได้หมดเลย
โห <coughs> มาขอเป็นตัวชุบร้อย
ไม่ตาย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 ตำรวจ
เราไฟบ้านเยอะมาก
ยิงแล้วตรงล้อตรงล้อเหลืองตรงล้อเหลืองตรงล้อเหลืองหน้า
ฝั่งพี่ชายขอบคุณมาก พี่ป้าปูขอโทษเมื่อกี้
ไม่ต้องห่วงชิโร่พี่เห็นตลอดชิโร่
สวยสวย
เอาชุบซ้ายเยอะ
เอ้ยพี่ต๊อดโทษพี่พี่ต๊อดผมชุบพี่ต๊อดผมชุบพี่ต๊อดผมชุบพี่ต๊อด
เยอะซ้ายเยอะชุบเพื่อนไป
ตีพี่ต๊อดตาย
ชุบพี่ไทยแล้วนะชุบพี่ไทยแล้วนะ
กันหน่อยกันหน่อยผมตีพี่ต๊อดตาย
ชุบพี่ไทยแล้วชุบพี่ไทยแล้ว
พี่พี่บาสช่วยด้วย
ยองยอง
กูตายกูรอเล่นกูมาละไอ้สัตว์ใครแทงพี่ ตาย
เสียลั่นไป
ได้ ได้ได้ได้
บ้านเลยอ่ะ ในบ้านเลยอ่ะ
โอ้ห่วยลงตีกูอีก
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูฆ่าเพื่อน
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยตำรวจ
ซ้ายเพื่อนเยอะฝั่งซ้ายเพื่อนล้มเยอะตำรวจไปถ่วงฝั่งซ้าย
ไอ้เวรตาย
ตายตายตายระวังไม้ระวังไม้
มึงต้องเล่นชุบด้วยมึงต้องเล่นชุบด้วยด้วย
มาข้างบ้านหน่อยมาข้างบ้านหน่อย
ผมก็ชุบอยู่ลุง ลุงโดนถอนงอกเข้าคุก บ้านเราไม่มีหน่วยแพทย์เลยเหรอวะนอกจาก
ตำรวจเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดใครเล่นไม้อยู่เปลี่ยนมีด
เดี๋ยวโดนกัก
เปลี่ยนมีดเป็นตัวชุบโค้งเพื่อนหน่อยโค้งเพื่อนหน่อยสวยอีโมตายตายตาย
ช่วยช่วยเพื่อนพี่แบ๊กช่วยเพื่อนก่อน
ชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนตำรวจ
ตำรวจ
ชุบเยอะมากเจเคเพื่อน
เจเคดูเพื่อนหน่อย
ตำรวจหน้าหน้าประตูตรงประตูชุบเพื่อนหน่อย
ตัวโม่ง เจ เค น่ะตัวโม่งพ่อมึงอะตัวโม่ง
ชุบพี่ต่อชุบพี่ต่อ
ชุบชุบชุบเดี๋ยวโค้งให้ชุบไปชุบไป
ไม่ตายนะไม่ตายนะไม่ตายนะ
ไอเวทตายอีกแล้ว
ตำรวจเปลี่ยนเล่นมีดตำรวจเปลี่ยนเล่นมีดเขาลดเขาลงเยอะมีดมีดมีดถือมีดถือมีดตัวชุบตัวชุบ
โอ้โหอะไรนักหนาวะ
มีดมีดมีดเอามีด
เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้
งงอะดิสัส
ไปถอยเลยไม่ลุ้มให้ไม่ลุ้ม
ถอยไปไปไม้ออกไป
มันเดือดจังวะมึงดูดิกูทุบจนไอ้นี่เปิดอ่ะกูสงสารแป้นพิมพ์อ่ะเห็นไหมเออล่มแล้วซ้ำเลยครับซ้ำเลยซ้ำเลยล่มแล้วล่มแล้วซ้ำเลยครับซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลยครับซ้ำเลยล่มล่มแล้วครับล่มล่มล่มแล้วซ้ำเลยครับซ้ำเลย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 ด่าเลยครับล่มแล้วล่มแล้วล้ำเลยครับล้ำเลยครับซ้ำเลยครับล่มแล้วด่าเลยครับด่าเลยให้เต็มที่เลยครับเอาเลยล่มแล้วครับด่าเลยอยากด่าเลยด่าเลยครับฟรีอืมเอาเลยครับเต็มที่พ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนลูกไงเอาเลยครับฆ่าหนึ่งตายสิบพ่อมึงกูตายสองตัวกูตายสี่ตัวครั้งเนี้ยในบ้านสองข้างนอกหนึ่งเป็นสามครับเดี๋ยวกูแดกน้ำปลาโชว์แม่งดีพูดทีปากโคตรเหม็นอะแดกเข้าไปอะพูดทีเขาแบบเหม็นเฮิ่มอะมันไม่ยากไม่เอาไปอ่ะ
อ้าวกูเติม
ตัวโม่งหมาย เจ เค พ่อมึงอ่ะเกลียดคำนี้เพไกตีนนี่ตัวโม่งพ่อมึงเลยฮะน่า
มีใครล็อกผู้ต้องหาอะไรเข้ามาปะหัวสีฟ้า
โปโปกลับกับหมอนะพอพอบักพอบัก
อันนี้เอาไปทำสอนอเหรอ ขึ้นรถไปแล้ว แบ็คแบ็ค
มีดอยู่ไหนวะโชว์เด็กหน้ากล้องหน่อยดีกว่าเผื่อมันกลัว
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยคิดคิดขึ้นรถด้วย
เอาเอาใส่หลังรถหน่อย
หมอไปได้ยังนี่แต่พูดอยู่นั่นแหละเพื่อนกูจะตายห่าไม่ตายห่าอยู่แล้ว